สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวหัวฉีด KARCHER นะครับ ปรับงอได้ 360 องศานะครับ ซึ่งสามารถฉีดล้างในที่แคบๆได้นะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องกันดูนะครับว่าของจริงด้านในเป็นยังไงบ้าง ดีไซน์ออกมาเป็นลิขสิทธิ์ KARCHER นะครับ สามารถพับงอได้ โอเค สามารถหมุนปรับแรงดันได้ด้วย แล้วก็หมุน 360 องศาได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าสามารถใส่ได้กับเครื่อง KARCHER ทุกรุ่นนะครับ เริ่มต้นด้วยรุ่น K 2.050 นะครับ รุ่นนี้แปลงถ่านนะครับ 100 บาร์ หมุนใส่ได้ง่ายเลยครับ โอเค เป็นรุ่นถัดไปครับ รุ่น K 2.360 ครับ ตัวนี้แปลงถ่านครับ 120 บาร์นะครับ หมุนใส่ได้ง่ายเช่นเดียวกัน ถัดไปครับรุ่น K 3.450 ครับ ตัวนี้ 120 บาร์มอเตอร์ induction ครับ หมุนใส่ได้ง่ายเช่นเดียวกันเลย รุ่นถัดไปครับ K4 Basic ครับ ตัวนี้ 130 บาร์มอเตอร์ induction ระบายความร้อนด้วยน้ำเลยครับ ใส่ง่ายเช่นเดียวกันนะครับ และรุ่นสุดท้ายรุ่น K5 Full Control ครับ เป็นรุ่นปืนใหม่ดีไซน์ใหม่ด้วย นะครับ ตัวนี้ 145 บาร์ มอเตอร์ induction ระบายความร้อนด้วยน้ำเช่นเดียวกัน สามารถหมุนปรับได้ง่ายเช่นเดียวกันด้วย ใส่ง่ายด้วย ปรับพับงอได้ หมุนควงได้ด้วยครับ ปรับแรงดันได้ที่หัวฉีดเช่นเดียวกัน สุดยอดครับ ขอบคุณมากครับ